เออ
สวัสดีครับ เดี๋ยว วันนี้เราจะกินลาบเป็ดแบบทางเหนือกันนะครับ ทางเหนือยังไงนี่ <coughs> น้ำพริกลาบลาบเขาเรียกน้ำพริกลาบเมืองนะครับ ใช้ได้กับมา เนื้อทุกชนิดเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่เนื้อปลาเนื้อกบแล้วก็เนื้อเป็ด เดี๋ยวเรา มาอยู่ทางเหนือเนี่ยเข้าเมืองตาหลิ่วก็หลิ่วตาตามแต่เราใช้เนื้อที่เราชอบกินแต่ ใช้น้ำพริกลาบของทางเหนือนะครับ ก็มีเกลือมีผงชูรสเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีข่าเอาเนี่ยข่าสดซอยเป็นลูกเต๋าจะได้กัดดูเผ็ดๆหน่อยนะครับหอมแดงนะครับ สะระแหน่ผักไผ่นะครับแล้วก็ ต้นหอมนี่ เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวเราจะไปทำกันนะครับอันนี้นี่นี่เนื้อเป็ดเราเตรียมไปแล้วสับเรียบร้อยนะครับสับแล้วก็คั้นน้ำมะนาวเหมือนที่เคยคั้นให้ดูนะครับคั้นน้ำมะนาวก็ใส่เกลือใส่ผงชูรสมีรสแล้วอันเนี้ยมีรสเรียบร้อยนะครับ คั้นเรียบร้อยมีรสเรียบร้อยเดี๋ยวเราเอาไปรวนรวนค่อยค่อนข้างแห้งแล้วเราก็เอามาตำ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 อีกทีหนึ่งให้มันนุ่มนะครับแล้วก็เราก็ปรุงด้วยเครื่องลาบไปเดี๋ยวเราไปทำกันครับ นี่ซุป ซุปที่เหลือก็ยังมีปีกนี่มีคอมีมีหัวมันเอาเดี๋ยวเราไปทำน้ำต้มแซ่บซดน้ำจะได้ไม่ติดคอนะครับ ปิด ไฟ อ้าวเอาเนื้อเป็ด รวน กิน ลาบแบบขลุกขลิกมาเยอะแล้วครับเดี๋ยววันนี้จะกินแบบ ค่อนข้างแห้งๆบ้างนะครับ ดูด้วยมันจะอร่อยแตกต่างกันไป มากไหมนะครับแล้วก็เราก็จะน้ำพริกลาบเนี่ย ก็จะเป็นน้ำพริกลาบแบบทางเหนือเขานะครับ แต่เราใช้เนื้อเป็ดเขาไม่ค่อยลาบเนื้อเป็ดกันนะเพราะว่ามันแพงเป็ดอ่ะแต่เราทำกินเนี่ย นะมันก็ต้องลงทุนกันหน่อยนะครับ เริ่มร้อนแล้วอันนี้มีรสชาติเรียบร้อยแล้วนะกว่า
อยากกินแพงก็ต้องซื้อนะ
คือถ้าไปนั่งกินในร้านก็ยิ่งยิ่งแพงนะครับแต่ถ้าเราทำกินเองตัวหนึ่งก็กินได้หลายมื้อทำได้หลายเมนูนะครับถ้าเราไปร้านอาหารก็ได้แค่เมนูเดียวจานละสองสามร้อยนะครับ แต่ถ้าเราซื้อมาตัวหนึ่งเนี่ยตัวไม่ถึงไม่ถึงสามร้อยนะครับสองร้อยสี่สิบ ก็มาทำได้หลายเมนู
อ่ะเริ่มหอมแล้ว
อ่ากลิ่นมาเนื้อเนื้อเริ่มจับกันเป็นก้อนแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราไปใส่ครกบุบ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 ซะหน่อยให้มันนุ่มลงหน่อยนะ แล้วเวลาเราใส่เครื่องปรุงเนี่ยมันจะได้ จะได้ซึมเข้าไปในเนื้อนะครับถ้าเรารวนแล้วมันแข็งแข็งเนี่ย เครื่องปรุงมันไม่เข้าไปในเนื้อมันจะเกาะอยู่ตามผิว ความอร่อยมันจะลดลงนะครับแต่ถ้าเราทำให้มันนุ่มแล้วก็สามารถจะดูดซับเครื่องปรุงเข้าไปได้ก็ จะได้รสชาติทั่วๆถึง ได้แล้ว เอาแล้วครับได้ละ น้ำมันเราก็ไม่เอานะครับเอาใส่ไว้ในน้ำซุป เอาแต่เนื้อ เอามานวดในครกซะหน่อยนะครับ ตำเบาๆพอให้มันทั่วๆให้เนื้อมันนุ่ม มันจะได้ อม อมน้ำ อมเครื่องปรุงเข้าไป ถ้าเราไม่เอามาตำเนี่ย มันแข็งนะครับมันติดตามผิวมันไม่เข้าเนื้อ เนี่ยเคล็ดเคล็ดลับนะครับ เดี๋ยวเพราะว่าเอ๊ะทำไมต้องเอามาตำด้วยอ๋อก็ให้มันนุ่มไงมันพอมันนุ่มแล้วมันก็จะสามารถดูดซับเครื่องปรุงได้ได้มากขึ้น เอาละอ่าก็ เนื้อเป็ดนี่ ประมาณ ขีดครึ่งนะประมาณขีดครึ่ง ส่วนที่จะ ทำให้น่ากินแล้วก็อร่อย นะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยขาดไม่ได้เพราะเราเก็บไว้แล้วนะครับ คือหนังเป็ด นะครับซึ่งเราทอดไว้ให้มันคายน้ำมันออกไป มากแล้วอันนี้ก็ติดติดน้ำมันอยู่ไม่เยอะแล้วครับ เราก็เอามาคั่วอีกนะครับให้มันร้อนนะให้มันอ่อนตัวเดี๋ยวเอาไปใส่ในเนื้อมัน ลาบเป็ดทำให้ใส่หนังเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นลาบเป็ดไม่รู้เนื้ออะไรนะครับแต่ถ้าเห็นหนังด้วยโอ้แล้วบอกว่าลาบเป็ดเชื่อสนิทนะลาบเป็ดแน่ๆทำไมมีหนังเป็ดเนี่ยโอ้ยไม่หน้าตาไม่น่ากินนะครับ คนเราก็ยึดติดอย่างนี้ครับยึดติดที่รูปลักษณ์มันก่อนความน่ากินแล้วก็ค่อยชิมรสต่อไป <coughs> เราก็จะเอาพริกลาบมาคั่ว ให้มันหอมนะครับ อะไรอะไรก็ต้อง
ใส่บ่ใส่น้ำมันบ่
เอาเดี๋ยวไม่ต้องแล้วครับ
บ่ใส่บ่
ไม่ต้องแล้วครับคั่วแห้งเลยไม่ต้องคั่วน้ำมัน
เราสิใส่ใส่อันนี้ทดแทนอันนั้น ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วก็ไม่ต้องแล้ว
เราบ่ใส่เพราะเราใส่เครื่องเทศนี่เครื่องเทศทางเหนือ
โอ้ยหอมหอมมากเลยเนี่ย
หอมมากเลย เอาไอ้นั่นก่อนนะ
เอาพริกลาบเมืองที่คั่วไว้ใส่ลงไปเลย ทุกอย่าง sterile หมดนะครับผ่านความร้อน ฆ่าเชื้อโรคเรียบร้อย คน เบื้องต้น เราก็เช็ค รสชาติมันก่อนเพราะเมื่อกี้เราปรุงไปบางส่วนแล้วนะครับ มีรสเริ่มต้นละ ตอนนี้ใส่ทุกอย่างเติมเกลือลงไปอีกหน่อยนึง ยังอ่อนอยู่นะครับ เติมผงชูรสลงไป
ค่ะใส่ก่อน
เติม ข่าลงไป
น้ำเติมเข้าไปใส่เข้าไป มันเผ็ดบ่เผ็ดก็ใส่บ่
ภูมิกับภูมิกับบอกว่า เดี๋ยวมันแห้งไปหน่อยพ่อมันจะติดคอเปล่าเติมน้ำอีกนิดนึงให้มัน
อืม ให้มันนุ่มๆขึ้นมาเลย
อ่าได้แล้วพอดีแล้ว
แห้งคักมันก็
เดี๋ยวมันก็เนื้อมันก็จะดูดน้ำตรงนี้ไปมันก็จะแห้งพอดีนะครับมันมา อ๋อโอเคใช่ถูกต้อง
อืม
นะ เนี่ยลาบเป็ดน้ำพริกพริกลาบ ลาบเมืองนะครับ
เผ็ดพอละเผ็ดพอยัง
ครั้งแรกเลยครั้งแรก อืม อ่าทีนี้
เผ็ดบ่พอก็เติมพริกป่น
ถ้าเผ็ดน้อยไปเนี่ยเราเตรียมพริกป่นมาแล้วพริกขั่ว พริกขั่ว จะได้เพิ่มความเผ็ดจัดจ้าน
สมบ่เอาบักนาวใส่ให้มันแซ่บทางออกอีสานนั่นละ
เครื่องปรุงก็เหมือนเดิมนะครับเครื่องปรุงลาบก็ต้อง
เราเปลี่ยนแต่บ่ใส่ข้าวคั่วมาใส่เป็นอันนี้ซื่อ
ออกเปรี้ยวออกเผ็ดออกเค็ม นะครับรสชาติต้องได้
อ่าก็ เข้มข้นนั่นน่ะ
เนาะ ถ้า รสชาติไม่ไม่แซ่บนะไม่จัดจ้านเนี่ย มันก็ไม่ใช่ลาบแล้วครับมันเหมือนเป็นยำ
แล้วก็บางเทื่อคันเป็ดมันเหม็นคาวก็สิเหม็น
อ่าครับ
เอามาตัด
เดี๋ยวชิมอีกทีนึง มันมาแล้วยังความอร่อย โอ้หน้าตามาละเดี๋ยวใส่หอมไปก็สวย อืม หน่อยนึงอืม นะครับ
ความ
อย่าผีผามรีบ ใส่อะไรไปเยอะนะครับค่อยๆเติมไปเติมไปจนฝามันจะพอดี
ชิมไปเติมไป
นะครับ ถ้าผีผามลงไปแก้ยากเลยนะครับเนื้อเป็ดก็หมดแล้วนะครับ
เทถิ่มทันแล้ว
เททิ้งเอาเผลอต้องเอาไปต้มหมด หมดหมดท่าเลย หอมแดง ใส่ ชิมอีกทีนึงเพื่อจะได้สรุปรสชาติว่า พอใจหรือยัง
ไปทางใด
ครับเวลาชิมไม่อย่าไปชิมน้อยมันไม่รู้เรื่องหรอกต้องตักนี่ประมาณช้อนเลยอย่างนี้นะครับ อืมเคี้ยวมันเต็มปาก
เป็นยังไง รสชาติไปทางใด
เค็มเปรี้ยวเผ็ด
อืมหอมหอมเครื่องเทศ
มาแล้ว อืมหอมเครื่องเทศ หอมมาก
อืมนี่แหละมันหอมเครื่องเทศจะเข้ามาเอาผักพวกนั้นลงใส่เลยผักพวกนั้นลงใส่เลย
อืม เหมือน <coughs> เหมือนกับเราเราจินตนาการไว้เลยว่า
อืม
มันน่าจะหอม
ใช่
นะครับ
เพราะเครื่องเทศมันหอม
ขออนุญาตจะจามมันเนี่ย <laughs> จะจามไม่จาม อัน รู้สึกหมอมันหอมเครื่องเทศมันเข้าจมูก
หอมเครื่องเทศ โอเค
นี่คือ ลาบเป็ดน้ำพริกลาบเมืองเดี๋ยวเราใส่จานแล้วกินกัน
จ้า อันนี้บัดนี้ต้มแซ่บสิปรุงต้มแซ่บก็คือ
ต้มแซ่บ
ทั่วไปใส่ใส่ใส่พริก ชิมเบิ่งซะก่อนค่ะนะ
ปรุงต้มแซ่บ <coughs> กระดูกปาก คอ
เอ้ย
ปีกเป็ด
ขออนุญาตตอนต้มนั่นใส่บักขามไปนำล่ะจ้ะข่าตะไคร้จ้ะ มันก็สิมีรสแล้วก็ใส่เกลือใส่หยังไปแล้ว
มีรสเริ่มต้นแล้ว
อ่าเพราะฉะนั้นก็เติมให้มันเข้มข้นขึ้นมาอีก
นะ ค่อนค่อนข้าง อร่อยแล้วแต่
อ่า
ความเข้มข้นยังอ่อนอยู่
ต้องจางๆจ้ะ
เติมพริกลงไป
เติมพริกบักนาวใส่บ่
เติม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเกลืออีกหน่อยนึง
อ่า
อ่าเกลืออีกหน่อยนึงนะ ผงชูรสนิดนึงอ่าแล้วก็มะนาว มะนาวเมื่อกี้มันมีมะขาม
อืมให้มันรสแซ่บนี่แหละค่ะรสแซ่บนี่แหละ
แล้วก็ <coughs> อย่าลืมก่อน จะสรุปรสชาติชิมอีกทีหนึ่งก่อน ได้แล้วครับก็แต่งหน้าด้วย
เราสิใส่น้ำพริกลาบบ่
ต้นหอมผักชี
บ่ต้องแม่นบ่
<coughs> ไม่ต้องแล้วครับเพราะว่าน้ำซุปพอดีแล้ว
อ๋อลาบตกลาบ อ่าพอดีแล้ว
พอดีแล้ว
โอเคไปชิมกัน
มานี่หน้าตาน้ำต้มแซ่บ
อ้าวเสร็จแล้วหน้าตาลาบเป็ด
ลาบเป็ดน้ำพริกลาบเมือง ฝีมือคนอีสาน ผู้ช่วยนนทบุรี
เทศลาบผัก
อืม <coughs> อืมกินน้ำพริกลาบกลิ่นมันจะหอมมีเครื่องเทศเยอะนะครับ ต้องมีมีข่าตะไคร้ใบมันไม่ใช่ข่าตะไคร้กระเทียม อะไรนะพริกแห้งมีมะแขว่นมีดีปีมีเม็ดผักชีโอ้ยหอม
ส่วนผสมของน้ำพริกลาบ
ครับกิน ลาบเป็ดพริกลาบรสชาติก็จะต่างไปจากรสของลาบอีสาน <coughs> มันจะมี <coughs> กลิ่นหอมของเครื่องเทศเยอะมีดีปีมี มีอะไรนะมะแขว่น มีเม็ดพริกไทย มีพริกแห้งมีหอมกระเทียม กะปิ
ตะไคร้
ตะไคร้ข่าเข้ามาคั่ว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 จนหอม แล้วเขาก็ เอามาตำนะครับ
ถึงแบบ
มันมันก็เลยมีทั้งความหอมความจัดจ้าน นะครับ
ความเผ็ดร้อน เนาะ
อืม
มันสิเผ็ดร้อน
อืม
ที่ต่างจากของอีสานอีสานก็สิมีแต่ข่าตะไคร้
อืม
มะนาวข้าวคั่วพริกแต่อันนี้มันมีเครื่องเทศหลายนี่ล่ะ
อ่ะ อืม
ที่มักกินลาบทางเหนือกับน้ำพริกลาบเนี่ยเพราะว่าเครื่องเทศมันหลาย แบบจัดเต็มเครื่องเทศก็เลยลองเอามาเฮ็ดเบิ่งคือจั่ง
เนาะกินกับผัก
อืมคือจั่งสูตรอีสานเบิ่งมาประยุกต์เราอยากกินเปรี้ยวเปรี้ยวรสจัดจ้านเราก็เติมไป แต่ว่าอันน้ำพริกลาบของทางเหนือนี่เขาสิเฮ็ดอ่อนเผ็ดเขาบ่เฮ็ดเผ็ดมีแต่เผ็ดเครื่องเทศซื่อๆ จ้าลองมากินนำกันเด้ออันนี้เมนูลาบเป็ดด้วยน้ำพริกลาบทางเหนือจ้าลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งจ้า
อืม
ต่อไปสิมีเมนูใหม่ออกมาให้เบิ่งเด้อพวกเราสิพาเฮ็ดอันที่มันคิดว่ามันจะแซ่บ
อืม <coughs> ไม่ยากเกินไปง่ายๆ
อืม จ้า เอายิ้มเบิ่งเออเห็นบ่ นายแบบ